ขอต้อนรับเข้าสู่การ์ตูนใต้พิภพ เรื่องไอ้จ้อยกับไอ้จ๊อด ตอนไปจับปูนา บ่ายวันหนึ่ง แดดไม่ร้อนมาก ลมพัดเบาๆ ท้องฟ้าโปร่งใสชวนให้อยากเล่นน้ำ จ้อยวิ่งกระโดดโลดเต้นออกจากบ้านพร้อมเสียงตะโกน ไอ้จ๊อดไปเล่นน้ำกัน ไอ้จ๊อดเจ้าลูกหมาที่วิ่งตามตูดจ้อยแจแทบทุกวัน เห่าห้องตอบรับเหมือนเข้าใจ วันนี้อากาศดีแฮะ จ้อยพูดกับไอ้จ๊อดที่วิ่งนำหน้าไปแล้ว ไอ้จ๊อดกระดิกหางดิกๆหันมาเห่าห้องห้องเหมือนตอบว่ารีบตามมาสิ เมื่อถึงแอ่งน้ำกลางนา จ้อยก็กระโจนลงตุ้มน้ำกระเซ็นใส่หน้าไอ้จ๊อด ไอ้จ๊อดลงมาสิ น้ำเย็นดีจะตาย ไอ้จ๊อดกระโดดตามลงน้ำทันที สองเพื่อนต่างวัยเล่นน้ำกันจนเปียกมาลอบมาแลกหัวเราะคิกคักไล่ตะครุบคลื่นน้ำที่สาดใส่กัน พอเล่นน้ำจนพอใจ จ้อยก็หันไปมองคลองเล็กๆข้างทุ่งนาแล้วร้องลั่น ไปจับปูนากันจ๊อด แถวเนี้ยแหละ ปูเพียบเลย จ้อยพูดพลางมองหาปู ได้แล้วได้แล้ว จ้อยร้องอย่างดีใจแล้วหันไปหาไอ้จ๊อด แต่ทันใดนั้น ออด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 ปูหนีบปูหนีบ เขาสะบัดมือไปมา แต่ปูก็ยังหนีบนิ้วแน่น ไอ้จ๊อดเองก็กำลังเห่าเห่าอยู่กับอะไรบางอย่าง ก่อนจะกระโดดถอยหลังแล้วเห่าเสียงหลง จ้อยหันไปดูก็หัวเราะ เห็นปูตัวเล็กๆคีบอยู่ที่จมูกของไอ้จ๊อด <laughs> ไอ้จ๊อด โอ๊ย เจ็บมือ เจ็บเจ็บ ไอ้จ๊อดทำยังไงดี จ้อยเริ่มน้ำตาไหลพราก ปูยังหนีบนิ้วแน่น ไอ้จ๊อดน้ำตาคลอเช่นกัน เด้งดึงๆไปมาบนคันนา สองเพื่อนต่างวัยวิ่งกลับบ้าน โดยที่ปูยังหนีบนิ้วกับจมูกของทั้งคู่ ชาวบ้านที่เห็นพากันหัวเราะทั้งน้ำตา โถเอ้ย ไอ้จ้อยไอ้จ๊อด ไปซนที่ไหนกันมาอีกละนั่น ยายคำเดินออกมาพร้อมขันน้ำ เดินเข้าไปช่วยแงะปูออกอย่างเบามือ ทีหลังก็อย่าไปซนนักนะลูก <laughs> จ้อยสะอื้นปุ่นหัวเราะ คราวหน้าเราจะไม่มั่วซั่ว จับมั่วอีกแล้วครับยาย ท้องฟ้ายามเย็นเริ่มกลายเป็นสีส้ม ทั้งคู่นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินอยู่ที่หน้าบ้านเงียบๆ จ๊อดถึงเราจะเจ็บแต่ก็สนุกดีนะ <laughs> ไอ้จ๊อดเห่าเบาๆ กระดิกหาง พวกเขาอาจจะเข็ดไปอีกหลายวัน แต่ความสนุกวันนี้จะอยู่ในความทรงจำไปอีกนาน